นี่มาเที่ยวบ่อน้ำพุ บ่อกลาง
ค่ะ
อ๋อเด็กๆเที่ยว
อ๋อ น้ำบ่อน้ำพุร้อน ควันรุ่ยรุ่ยรุ่ย <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ สถานที่นี้สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้โห แล้วก็มีคนกำลังเล่นอยู่ด้วย นี่แน่ พี่นุกับน้องพัด สวยงามมาก วิว ค่ะบ่อกลาง ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เนาะ บ้านนาเดิม น้องพัด น้องพัด ตักเก แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ